สวัสดีปีใหม่ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ในปี 2565 นะคะ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ในปีนี้นะคะ จะมีดวงดาวรายปีเนี่ยโคจรยกย้ายนะคะ หลายดวงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวราหู ดาวมฤตยู และดาวพฤหัสนะคะ แล้วก็ ดาวเสาร์เนี่ยที่เป็นดาวรายปีก็โคจรวิปริตนะคะ ในปีนี้ด้วยมาดูกันนะคะ คนลัคนาราศีพฤษภนะคะ สิ่งที่อาจจะต้องระวังนะคะ ในการยกย้ายของดาวนะคะ คือดาวมฤตยูเนี่ยจะโคจรย้ายมาทับนะคะ คนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยในวันที่ 7 กรกฎาคมถึง 30 พฤศจิกาการมาของดาวมฤตยูครั้งนี้ถือว่าเป็นการมาแบบมาเยือนโดยชั่วคราว เป็นการเดินโคจรผิดปกตินะ จริงๆแล้วดาวมฤตยูอ่ะจะต้องมาทับคุณเนี่ย ก็คือต้องวันที่ 9 มีนา 66อันนี้คือเรียกว่าย้ายจริง เพราะว่าจริงๆแล้วดาวมฤตยูอ่ะอยู่ช่องไหนจะอยู่ช่องนั้นเนี่ย7 ปี ซึ่งปัจจุบันน่ะอยู่ที่ช่องลัคนาราศีเมษอยู่นะคะ จริงๆจะต้องออกจากราศีเมษเนี่ยคือ 8 มีนา 66 แล้วย้ายมาทับคุณก็คือลัคนาราศีพฤษภเนี่ยในวันที่ 9 มีนา 66 แล้วก็จะอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยไปอีก 7 ปี อันนี้คือการย้ายปกติ แต่การมาครั้งนี้ในปี 64 เนี่ยเรียกว่ามาแบบผิดปกติคือไหนแวะมาดูนิดนึงซิว่าคนลัคนาราศีพฤษภเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งท่านก็จะแวะมาให้คุณหรือให้โทษกับคนลัคนาราศีพฤษภเป็นการแบบมาชั่วคราวเนี่ยในวันที่ 7 กรกฎาคมถึง 30 พฤศจิกาการมาของท่านในครั้งนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่า ต้องดูว่าคุณเป็นดาวประจำตัวอะไรนะ ถ้าคุณเป็นดาวประจำตัวที่ถูกจริตกับท่าน ถือว่าคุณจะสมใจ คุณจะได้โชคใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นดาวประจำตัวที่ไม่ถูกกับท่าน ถือว่าการมาในครั้งเนี้ยเป็นการให้โทษแบบออเดิร์ฟก่อน เพราะว่าเดี๋ยวท่านจะกลับมาอีกรอบเนี่ย ก็คือช่วง มีนา 66 เป็นต้นไป ทีนี้ก็ต้องมาดูนะคะ คนที่มีลัคนาราศีพฤษภอ่ะ คุณถูกดาวพระราหูเนี่ยทับคุณเนี่ยนะคะ มาตั้งแต่10 กันยา 63 แล้วดาวราหูเนี่ยกำลังจะย้ายออกจากลัคนาราศีพฤษภเนี่ยในวันที่ 29 มีนาคม 65 ย้ายออกไปปุ๊บดาวมฤตยูก็ย้ายเข้ามาทับแทนในช่วงเดือนกรกฎาคม มีโอกาสให้คุณหายใจอ่ะแค่เท่าไหร่เมษาพฤษภามิถุนา3 เดือน ที่จะทำให้คนลัคนาราศีพฤษภดูโล่งๆไอชีวิตที่เคยถูกดาวพระราหูทับแบบว่า ยุ่งวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยมันมีความแบบโอ้โหเหมือนคือราหูคือพายุอะเข้าใจไหมคือการเปลี่ยนแปลงอะมันแบบ มาถึงเราเนี่ย ตั้งแต่แบบปี 63 นะพอท่านไปปุ๊บฉันมีเวลาหายใจแป๊บเดียวแล้วก็มีดาว มฤตยูเนี่ยกลับเข้ามาทับคุณอีกทีหนึ่งนะซึ่งการมาทับของดาวมฤตยูเนี่ยให้โทษร้ายแรงกว่าดาวราหูหรือให้คุณหนักกว่าดาวราหูนะคะก็ต้องมาดูว่าดาวประจำตัวคุณเป็นอะไรทีเนี้ย ถ้าดาวประจำตัวคุณเป็นดาวเล็กนะคะคือดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวใหญ่หมายถึงว่าอยู่ในราศีใดเนี่ยก็โคจรแบบใช้เวลา7ปีดาวเล็กๆก็คือดาวรายวันดาวรายเดือนพวกนี้ถือว่าเป็นดาวที่ ส่งผล ถ้าเจอดาวมฤตยูถือว่าส่งผลเสีย กับตัวคุณนะคะเพราะคุณรับไม่ไหวหรอกโดยเฉพาะคนที่มีดาวประจำตัวเป็นดาวอาทิตย์อาทิตย์คืออะไรอาทิตย์คือแสงอ่ะมฤตยูมาคือสูญญากาศดับแสงนะจ๊ะอาทิตย์คือยศศักดิ์หลักฐานคือชีวิตอ่ะเพราะฉะนั้นคนที่มี ดาวประจำตัวเป็นดาวอาทิตย์ นะคะแล้วก็เป็นคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยคุณจะต้องระวังเลยนะคะการมาของดาวมฤตยูในครั้งนี้อาจจะสร้างความเจ็บปวด คุณอาจจะ มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะโรคที่เกี่ยวกับดาวอาทิตย์ก็คืออย่างโรคความดันโรคหัวใจ อย่างเงี้ยค่ะโรคเกี่ยวกับดวงตานะคะหรือว่ามีความสั่นคลอนทางชีวิตนะคะบางคนอาจจะแบบ คือไร้บ้าน ไร้ผู้นำในบ้านมีปัญหาหรือแม้แต่ชีวิตของคุณเองนะคะอันนี้ถือว่าค่อนข้างรุนแรงนะคะใครที่มีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวนี่นะคะก็จะต้อง จริงๆควรจะบูชา ท้าวเวสสุวรรณไว้นะคะหรือว่าบูชาพระศิวะนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของดาวมฤตยูนะคะเพื่อ แบบ ให้เขาช่วยแบบปัดเป่าอ่ะคือจริงๆมันปัดเป่าไม่ได้แต่อย่างน้อยคือเราก็ เหมือนสร้างกุศลทำบุญหรือว่าพยายามเป็นพวกกับท่านนะคะหรือต้องทำบุญที่เกี่ยวข้องกับดาวมฤตยูเรื่องของแบบโรคภัยไข้เจ็บโรงพยาบาลนะคะทำบุญเกี่ยวกับศพอะไรเงี้ยโรงศพอะไรเงี้ยอันนี้ต้องแบบทำแบบเยอะเลยหรือคุณก็จะต้องแบบเตรียมตัวเรื่องความเจ็บป่วยไว้เลยนะต้องซื้อประกันไว้นะคะประกันสุขภาพเนี่ยที่สัมพันธ์กับคุณนะก็ดาวอาทิตย์ก็เรื่องของความดันเรื่องของโรคหัวใจทั้งหลายแหล่คือควรทำประกันคนที่มีดาวประจำตัวเป็นดาวอาทิตย์เนี่ยสำคัญมากๆทีนี้ดาวมฤตยูเนี่ยจะมาส่งผลให้โทษกับคนที่เป็นดาวดวงเล็กๆทั้งนั้นนะคะยกเว้นนะคะยกเว้นถ้าคุณมีดาวประจำตัวเป็นดาวมฤตยูการมาของดาวมฤตยูครั้งนี้คุณจะสมใจ อะไรที่คุณคิดหวังไว้คุณจะได้มันในช่วงเดือนกรกฎาคม7กรกฎาคมถึง30พฤศจิกาถ้าคุณเป็นดาวมฤตยูนะถ้าดาวประจำตัวคุณเป็นลักษณะเดียวกันเอาผีเห็นผีอะเข้าใจไหมแต่ถ้าเกิดเป็นดาวดวงอื่นนะคะถือว่า เสียหายนะคะเสียหายอันดับที่1คือดาวอาทิตย์นะคะเสียหายอันดับที่2คือดาวเกตเกตเนี่ยนะคะดาวเกตคือสิ่ง เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยแพ้ใครค่ะยกเว้น กรรมตามทัน เพราะคุณเป็นบุญไงแต่ดาวมฤตยูเป็นกรรมกรรมมาถึงตัวยังไงก็แพ้นะคะคนที่เป็นดาวเกตนี่ก็ต้องระวังเหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณทำบุญไม่พอเป็นช่วงเช็คบิลเหมือนกันแต่ถ้าเกิดคุณทำบุญพอนะคะแล้วในช่วงที่ท่านมาคุณก็ถือศีลกินเจทำบุญ มากขึ้นอันนี้ถือว่าคุณรอด นะคะต่อไปนะคะก็คือดาวดวงเล็กๆดวงอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวจันทร์คนที่มีดาวประจำตัวเป็นดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์เหล่านี้ก็ถือว่าดาวมฤตยูมาโคจรมาครั้งนี้จะส่งผลให้โทษนะคะให้โทษอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของสุขภาพตามดวงดาวนะคะอย่างดาวจันทร์เนี้ยก็คือเรื่องของระบบน้ำเหลืองในร่างกายเรื่องถ้าเป็นผู้หญิงก็เรื่องของระบบเต้านมนะคะเรื่องของระบบสืบพันธุ์จันทร์คือแม่คือเมียอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะต้องระวังเกี่ยวกับโรคต่างๆเหล่านี้นะต้องทำอาการเกี่ยวกับโรคนี้ไว้เลยนะคะดาวอังคารนะคะก็คือโรคเกี่ยวกับแข้งขาโรคเกี่ยวกับเรื่องระบบลมหายใจโควิดเนี่ยแหละนะคะรวมถึงเรื่องของอุบัติเหตุด้วยอันนี้ก็จะต้องระวังกับคนที่มีดาวประจำเป็นดาวอังคารดาวพุธนะคะก็คือโรคที่เกี่ยวกับช่องท้องพุธคือปากการกินอย่างเงี้ยค่ะหลอดลมปากนะคะหรือสมองนะคะเพราะว่าดาวพุธก็คือนักปราชญ์ด้วยนะคะเหมือนกับครูอ่ะก็คือดาวพฤหัสนะคะเรื่องของโรคสมองเรื่องของช่องท้องก็จะต้องระวัง ดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์ก็คือโรคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไตนะคะระบบขับของเสียในร่างกายรวมถึงความรักมักอาเพศคุณอาจจะแบบเปลี่ยนชีวิตเลยคือจากรักชายไปรักหญิงอะไรเงี้ยมีความอาเพศเกิดขึ้นนะรวมถึงเรื่องของการเงินที่อาจจะต้องเปลี่ยนไปของคนลัคนา ที่มีดาวประจำตัวเป็นดาวศุกร์นะคะเพราะฉะนั้นแล้วมองแล้วเนี่ยนะคะ เสียมากกว่าเยอะเสียมากกว่าดีการมาของดาวมฤตยูครั้งนี้ถ้าคุณไม่ใช่เป็นดาวมฤตยูถือว่าเสีย นะคะเสียมากเสียน้อยแล้วแต่ว่าคุณดาวเป็นดาวประจำตัวดวงไหนนะคะเสียมากที่สุดเลยคือดาวอาทิตย์เพราะมันเป็นเรื่องของชีวิต นะเป็นเรื่องของความมั่นคงของคุณนะรวมถึงดาวเกตด้วยนะคะก็คือเรื่องของกรรมมาถึงตัวนะคะส่วนดาวอื่นๆก็อาจจะต้องแบบระมัดระวังเรื่องของความเจ็บป่วยตามดวงดาวที่เป็นดาวประจำตัวของคุณนะคะ ทีนี้การย้ายออกของดาวราหูนะคะก็ถือว่าดาวราหูอ่ะมันคือเรื่องของโอกาสเหมือนกันมันจะนำราหูจะนำความวุ่นวายมาให้กับคุณแต่ก็คือนำเรื่องของโอกาสนะคะโดยเฉพาะโอกาสในเรื่องของการงานที่ผ่านมานะคะตั้งแต่เดือนกันยาปี63นะคะจนถึงมีนาโอกาสในเรื่องของการงานนี้จะเปลี่ยนละเปลี่ยนมาอยู่ในช่องของคำว่าวินาศเพราะว่าดาวราหูก็จะย้ายจากกลุ่มลัคนาของคุณไปอยู่ในช่องวินาศโอกาสเรื่องการงานไม่มีละนะคะยกเว้นนะคะว่าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคำว่าวินาศเนี่ยก็คือเรื่องของต่างประเทศเรื่องของออนไลน์อะไรพวกนี้ถือว่าดีหรือทำงานแบบเบื้องลึกเบื้องหลังแบบว่าไม่เปิดเผยอันนี้ถือว่าดีแต่ก็ต้องมาดูดาวประจำตัวคุณด้วยไงว่าตกลงว่า ดาวมฤตยูที่มาทับคุณน่ะ คือคุณรับได้ไหมถ้าคุณรับไม่ได้ใช่ไหมว่าคุณเป็นดาวอาทิตย์ มาการมาครั้งนี้คือมาดับแสงคุณเลยงานคุณก็ไปตกวินาศก็ทายเสียเลยนะคุณต้องมีปัญหาเรื่องสุขภาพความมั่นคงในชีวิตเรื่องการงานมันจะมีปัญหาแต่ถ้าเกิดคุณเป็นดาวมฤตยูเนี่ยมาครั้งนี้สมหวังเลยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องออนไลน์โอ้โหปังมากนะคะอันนี้มันก็คือเรื่องของการผูกดวงนั่นแหละอันนี้เราก็จะทายแบบคร่าวๆเนาะว่าการมาทับนะคะมองแล้ววงกว้างเนี่ยการ มาทับของดาวมฤตยูถือว่าไม่ดี การย้ายของดาวราหูคือเรื่องงานคุณก็จะเสียหายของคนลัคนาราศีพฤษภ ทีนี้ มาดูนะคะเรื่องดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในช่องสุภะสุภะแปลว่าอะไรแปลว่าความเจริญแปลว่าเรื่องของ ผู้ใหญ่ภายในบ้านเสาร์คือความทุกข์ข้อเสียเสาร์คือความทุกข์คุณทุกข์ใจมากเรื่องของความเจริญของคุณนะคะหรือเรื่องของผู้ใหญ่ภายในบ้านเรื่องของเจ้านายของคุณมันทุกข์มันอึดอัดใจนะคะแต่ถ้าเกิดมองในด้านดีก็คือคุณก็จะเกิดความมั่นคงคือ ต้องบอกว่า100คนนะมันไม่ได้แบบเสียแบบทุก100คนไงบางคนก็ดีแบบว่าฉันมีความเจริญฉันมีความอดทนกับเรื่องความเจริญของฉันสุดท้ายแล้วอะไอสิ่งที่ฉันหว่านลงไปอะมันก็แบบเก็บเกี่ยวผลได้จากความอดทนของฉันเองนะฉันก็มีความเจริญเกิดขึ้นนะคะสำหรับบางคนแต่บางคนก็จะทุกข์ใจเรื่องของความเจริญเรื่องของที่พึ่งของคุณเรื่องของเจ้านายของคุณเกิดขึ้นนะทีเนี้ยดาวเสาร์ในปีนี้ จะโคจรเขาเรียกว่าเป็นปกติและผิดปกตินะคะ2จังหวะนะคะในปีนี้ในช่วงต้นปักเนี่ยดาวเสาร์โคจรเป็นปกตินะคะแต่ว่าในช่วงกลางปีก็คือตั้งแต่7มิถุนาถึง10ตุลาดาวเสาร์โคจรถอยหลังนะคะเดินโคจรผิดปกติแล้วช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่ดาวมฤตยูทับคุณพอดี นะคะเลยมองว่าคุณจะต้องไปสัมพันธ์นะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเจ็บป่วยความเสียหายโรคภัยไข้เจ็บอาจจะเป็นของตัวคุณเองหรืออาจจะเป็นของที่พึ่งของคุณอาจจะเป็นของผู้ใหญ่ภายในบ้านของคุณ นะคะหรือมีความอาเพศเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของความเจริญของคุณเกิดขึ้นซึ่งมันจะชัดเจนมากๆเลยก็คือในช่วงของ ดาวมฤตยูทับและดาวเสาร์ถอยก็คือประมาณช่วงมิถุนาถึงตุลาคมอันนี้จะต้องระวังเลยนะคือมองว่าพฤษภคุณต้องไปหาทำประกันไม่ว่ากับอาจจะเป็น ธุรกิจคุณอาจจะเป็นผู้ใหญ่ภายในบ้านของคุณหรือแม้แต่ตัวคุณเอง นะคะเพราะว่าดูแล้วเชิงเสีย โดยกว้างเนี่ยมากกว่าคนที่จะได้ผลดีนะคะจากการโคจรของดวงดาวทั้ง3ดวงที่เป็นดาวหลักของ ราศีจักรนะคะทีนี้มาดูดาวพฤหัส ดาวพฤหัสตอนนี้โคจรดีนะดีมากนะคะอยู่ในช่องการงานนะคะแต่จะอยู่ในช่องการงานของคุณอะ สั้นๆนะคะถึงแค่7เมษายน65เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะมีโอกาสเรื่องการงานแน่นอนนะคะเรื่องความมั่นคงแน่นอนนะคะแต่เป็นแค่ช่วงต้นปีหลังจากนั้นแล้วชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกคือคุณอาจจะเจ็บป่วยหรือคุณต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเจ็บป่วยของผู้ใหญ่ภายในบ้านหรืองานคุณอาจจะทำให้แบบมันมีปัญหาเพราะว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยดาวพฤหัสที่ให้คุณในช่องการงานของคุณในช่วงต้นปีอ่ะคือถึง7เมษายนจะโคจรย้ายราศี จะย้ายนะคะไปอยู่ในช่องลาภะชื่อดีนะชื่อดีแปลว่าลาภะใช่ไหมแต่ว่า ดาวพฤหัสองค์เนี้ย มาจากเจ้าเรือนคำว่ามรณะด้วยมรณะมาเป็นลาภอ้าวความเจ็บป่วยมาเป็นลาภหรือคุณอาจจะได้ลาภจากมรดก นะคะอันนี้คือถ้าทายในเชิงเสียถ้าทายในเชิงดีเช่นคนที่มีดาวประจำตัวเป็นดาวมฤตยูอยู่แล้วคุณจะสมใจอ้าวคุณก็อาจจะแบบได้โชคใหญ่จากแบบว่าการดีลงานจากต่างประเทศ อย่างนี้ก็ได้นะคะคือ คือมันต้องผูกดวงอ่ะคุณจะต้องดูดวงอ่ะจะได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆฉันดีหรือไม่ดีกันแน่นะคะ แล้วก็คุณจะต้องดูว่าดาวประจำตัวคุณเป็นดาวอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องทักไลน์มาดูดวงนะคะแต่เอาเป็นว่า 80% ละกันคนลัคนาราศีพฤษภอ่ะ มองว่าคุณต้องมีเกณฑ์เจ็บป่วยไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสูญเสียนะคะเรื่องของงานที่มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นกับคนลัคนาราศีพฤษภนะคะในช่วงปี65นี้นะคะ ใครสนใจนะคะดูดวงส่วนตัวทักไลน์มานะดูดวงส่วนตัวนะคะจะได้รู้ว่าคุณมีดาวประจำตัวเป็นดาวอะไรดูดวงส่วนตัวครึ่งชั่วโมงนะคะ599 บาท1ชั่วโมง 1,000 บาทนะคะแต่ถ้าเกิดคุณต้องการเช็คแค่ดาวประจำตัวกับศักยภาพของคุณนะคะคือคนที่มีดาวประจำตัวแต่ละอย่างคุณมีศักยภาพไม่เหมือนกันนะคุณไม่ต้องไปเช็ค DNA หรอกอันเนี้ย มันอยู่ในโหราศาสตร์อยู่แล้วนะคะว่าคุณเป็นดาวประจำตัวอะไรคุณก็จะมีศักยภาพโดดเด่นในเรื่องนั้นนะคะเช็คดาวประจำตัวและศักยภาพในตัวคุณนะคะ299 บาท1ดวงนะคะจะส่งเป็นคลิปเสียงนะ15 นาทีส่งกลับไปที่ไลน์คุณนะคะแต่ถ้าเกิดดูดวง เนี่ยก็คือเราดูดวงส่วนตัวก็คือพูดคุยกันปกตินะคะผ่านไลน์นะคะก็ประมาณนี้นะคะคุณลัคนาราศีพฤษภนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ